อ่านี่นะครับผมเนี่ยฮะผมปลดเรียบร้อยแล้วผมเนี่ยฮะ ก็โอ้โหพอจะปลดได้ก็ต้องค่อยๆครับผมเดี๋ยวเขาจะเจ็บเยอะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยด้วยกันนะผม ก็เนี่ยฮะดูนะครับผมปลาแม่ลูกคอกครับผมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับนี่ตัวเล็กครับผมนี่ฮะมีลูกแล้วผมดูนะฮะดูลูกเขาผมมารอมามารออยู่ทางนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้รับชมใกล้ๆนะผม นี่นะครับผมลูกเขามาอยู่นี่นะผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยแม่เขาเลยนะผมเนี่ยให้เขาไปหาลูกเขาเลยนะไปครับผมอ่ะเรียบร้อยครับผมนะฮะเขาไปอยู่กับลูกครับผมเนี่ยลูกเขาอยู่นี่แล้วฮะ อ่ะ โอเค ไปเราไปกันต่อครับผม ก็ถ้าผมเจอแบบนี้นี่ผมผมก็จะปล่อยตลอดครับผมก็คือว่าปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกครับผมนี่ฮะตรงนี้ลูกเขาก็ ถ้าตอนเขาโตมาก็ไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยแล้วผมนี่ฮะที่เขาจะรอดออกมานะผมก็เราก็เอาไว้กินหาเอาไว้หากินทีหลังครับผมถ้ากินแม่เขาตัวหนึ่งลูกเขาก็ตายหมดนะครับผม อ่ะโอเคไปกันต่อฮะ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้รับชมด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ผมพามาปักเบ็ดคันนะผม สามสิบหลังครับผมก็หมายเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะลงริมนี้เลยครับผมเนี่ย ผมจะลงริมทางนี่เลยนะครับผมเนี่ย ผมว่า น้ำมันขึ้นเยอะผมดูเนี่ยฝนตก <laughs> ตกทุกวันนะผมแถวบ้านผมนะน้ำคลองขึ้นเยอะมากเลยผมผมว่าปลาก็น่าจะขึ้นนากันเยอะแล้วฮะ เมื่อรอบที่แล้วเมื่อรอบก่อนๆที่ผมลง คลิปก่อนๆนะผมคือว่าปลาไม่ค่อยมีครับผมก็คือว่าไงปลาเขายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับผมแต่ผมว่าคลิปนี้ปลาต้องมีขึ้นกันบ้างแล้ว น่าจะมีตัวใหญ่ๆขึ้นมาบ้างแล้วนะผมอ่ะครับผมเดี๋ยวผมพาไปปักด้วยกันนะผมสักสองสามหลังนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาดูหมายก่อนนะผม ฮะนี่นะครับผม หมายนะผมเนี่ย หมายผมเดี๋ยวผมจะปักตามริมทางไปเลยนะผมเนี่ยเป็นทางเข้านะผมไปนู่นละ จนถึงกระท่อมแล้วนะผมนะฮะ ดูนานะผมดูดูดูน้ำผมเนี่ย น้ำดูนะในหลอดกับกับในนานะผม ต่างกันเลยนะผมกลางประมาณเป็นคืบแล้วผมน้ำไหลด้วยนะผมเนี่ย โอ้ น้ำฝนตกมาเยอะผมวันนี้นะผมเนี่ย แล้วเขาปิดบล็อกไม่ให้ลงลงลงน้ำผมเดี๋ยวมันจะท่วมข้าวผมเนี่ย ก็เดี๋ยวผมก็จะลงอยู่ฝั่งนี้ครับผมก็อาจจะลงทั้งสองฝั่งนะครับผมฝั่งเดียวก็น่าจะหมดแล้วครับผมเนี่ย ฝั่งฝั่งเดียวก็พอครับผมเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลงให้รับชมครับผมสักสองสามหลังนะฮะ มาเลยครับผม เดี๋ยวผมลงแถวนี้แล้วฮะ ก็เดี๋ยวลองดูน้ำน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับผมเนี่ย น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ก็มันก็ได้ฮะแต่ทีนี้ว่าถ้าหอยเยอะนี่หอยมันจะกินเหยื่อครับผมเนี่ยฮะ เหยื่อผมใช้เหยื่อใส้เดือนนะผมเนี่ยนี่ครับผมเป็นเหยื่อใส้เดือนนะ ถ้าใช้เหยื่อใส้เดือนนี่ก็คือว่าปลากินทุกปลาแล้วผมปลาหมอปลาช่อนปลาดุกนะผม กินหมดทุกปลาครับผม ถ้าลองถ้าลองเป็นเขียดเขียดเขียดก็ได้ฮะแต่ว่ามันก็จะมีแต่ปลาช่อนกินกับงูนะผม <laughs> ซึ่งผมไม่ค่อยถูกกับงูเท่าไหร่นะผม <laughs> ถ้าเจอกันก็ต้องไปกันข้างนึงฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมปักให้รับชมครับผม ก็รับชม เอ่อ <coughs> ให้นี่นะผม <laughs> รับชมเพื่อความบันเทิงครับผมอ่า นี่นะฮะ เรียบร้อยครับผมหลังแรกนะฮะไปครับผม อ่ามานะครับผมนี่ฮะผมจะเลือกนี่ฮะโอ้ตรงนี้ลึกเลยครับผมเนี่ย ตรงนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้ดีครับผมเนี่ยลึกๆหน่อยจะดีครับผม สวยสวย นี่นะครับผมใส่เดือนนะผมเนี่ย ผมก็จะเกี่ยวเนี่ยเลยผม ถ้าลองเงี้ยผมก็จะเกี่ยว ครึ่งตัวพอผมเนี่ย เพราะช่วงตอนเย็นเนี่ยบางทีปลาหมอปลาหรือปลาซิวอะไรเขาเขาเยอะครับผมเขาจะกินเหยื่อเราหมดก่อนนะเหยื่อมันจะร่อนก่อนนะผม ผมก็จะเกี่ยวไว้ก่อนเอาแค่ครึ่งเดียวพอ ลงนี่เลยครับผมเนี่ย โอ้โห อ่าสวยงามผมไปฮะ มาครับผมเดี๋ยวรับชมกันหลังที่สามครับผม อ่าก็ไม่ต้องไปแหวกเยอะแล้วครับข้าวแล้วผมมันมีช่องอยู่แล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวเสียบแล้วก็ปล่อยไปเลยครับผม ไงอ่ะต้องฟันหญ้านะผม ต้องฟันหญ้าต้องแหวกช่องลงฮะในนานี่เราลงได้เลยครับผม ไม่ต้องพิถีพิถันเยอะ ลงได้เลยครับผม เรียบร้อยครับผม อ้าวโอเคผมลงให้รับชมแค่สามหลังครับผมเดี๋ยวมันจะมืดครับผมเนี่ย <laughs> ผมก็กลัวฝนจะตกเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันตอนสองทุ่มครึ่งนะครับผมถ้าฝนไม่ตกนะครับผมโอเคครับ อ่าครับผม <laughs> วันนี้ผมนั่งรอยันสองทุ่มพอฝาผมเกือบเกือบสามทุ่มผม ชนไฟเกือบหมดเลยนะ <laughs> ก็ ผมจะพามา ดูปลาด้วยกันนะผมก็มาเย็นนี้ผมลงไว้อยู่สามสิบหลังนะผม ก็ ดูบรรยากาศด้วยกันนะผมเนี่ยผมก็นั่งจุดไฟรอนะผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยผมก็ กะว่าเดี๋ยว พาไปดูพร้อมๆกันเลยนะผม อ่ะเดี๋ยวผมจุดไฟผมผมก็หาไฟมาจุดจนแบบว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะผมเนี่ย ฝนมันลงเม็ดแฉะๆด้วยครับผมเนี่ย ลงเม็ดน้อยๆผมยังดีนะผมที่ว่ายังมี กระท่อมอยู่ครับผมเนี่ย <laughs> ก็ หาไม้เอาแถวนี้ฮะที่ว่าเขาตัดไว้ก็เอามา ทำเป็นกองไฟให้ผมแก้หนาวผมนะฮะ หาบรรยากาศนะผม แล้วก็มารับชม ด้วยกันนะผม ทำไงก็ติดนะครับเนี่ย <laughs> อ่าติดแล้วเป่าหน่อยก็ติดเลยครับผมเนี่ยอ่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว จะได้ไม่หนาวผมเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนกันนะผมของแก้หนาวก็หมดแล้วฮะ <laughs> อืม ปลาก็ยังไม่ได้ดูเลยผมยังไม่ได้ยามเลยนะผมเนี่ย <laughs> อ่า นี่ครับผม อุ่นๆเนี่ยผมเนี่ย เพราะอากาศข้างนอกมันค่อนข้างจะเย็นนะผมเพราะว่าฝนตกตลอดครับผม อยู่เป็นเพื่อนกันนะฮะ หมดแล้วครับผมนี่ฮะไม่มีเหลือแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะพาไปยามปลานะผมเนี่ยก็ได้เวลาพอดีผมผมก็เลยมาถ่ายให้รับชมแล้วผมผมก็ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ที่แรกผมก็เดี๋ยวพอถ่ายปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะพาไปรับชมเลยนะ มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะผม <laughs> จะพามารับชมบรรยากาศอย่างนี้นะก็มันก็จะ พาช้าเกินนะผม ก็เดี๋ยวผมพาไปรับชมด้วยกันเลยนะผมเดี๋ยวผมเตรียมไฟนะผม เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันเลยฮะจะมีกันสักกี่ตัวนะผม อ่า เรียบร้อยผมเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะฮะแล้วแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปปลากันตรงนี้นะครับผม ตรงกองไฟนะผม <laughs> ไปครับ อ่ะ เราไปครับผมไป เราไปลุ้นๆด้วยกันเลยครับผม จะมีให้รับชมไหมครับผม หลังข้างหน้าผมนะ มีอยู่แถวๆข้างหน้าผมหนึ่งหลังนะฮะ ไฟหัวผมมันก็ค่อนข้างสว่างครับผม <laughs> อยู่ข้างไหนนะอยู่แถวๆนี้นะ ข้างหน้านี้ครับผม ข้างนี้นะ คันเปียกๆครับผม เฮ้ เดี๋ยวเราดูด้วยกันนะผม ยังไงนะฮะ นี่นะครับผม เฮ้ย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 เอาเอา เอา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 นี่ครับผมเอาหลังแรกกันโดนเลยนะครับผมเอาฮะเอาฮะเดี๋ยวดูกันนะแล้วลองดูกันฮะ อ้าเฮ้ยเป็นยังไง เอาเอาเรื่องครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องตัวนี้เอาแล้ว เอาอืม แต้มแรกแต้มแรกอุ้ยเฮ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 ้ยนี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับเอาละเอาละนี่ครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมเฮ้ยเอาเฮ้ย <laughs> ไปรีบเลย หลุดเฉย โอ้โห อดเลยอ่ะไม่เป็นไรผม อดไม่เป็นไร <laughs> ไปฮะเดี๋ยวเราไปดูต่อ คู่ป่า มา นี่ผมอันหลังนี้ก็ยังเงียบผม เงียบอยู่แล้วนู่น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  หุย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 อะไรอะไรอะไรท่านผู้ชมผมเอาเอาละเอาละเดี๋ยวดูผม ไอ้ มันดึงยังไงมันดึงยังไงเดี๋ยวดูนะผมอู้หูหูหุย หุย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 เดี๋ยวดูดูดูเลยนั่นนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่องของผม ตัวสวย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 ฮะตัวสวยฮะ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผมเฮ้ยเรียบร้อย นี่ฮะ อืม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแต้มแรกเราด้วยผม อ่า นี่นะครับผมแต้มแรกครับผม อ่า เรียบร้อยเรียบร้อยไปฮะ เมื่อเย็นนี้ผมมาปักผมเห็นลูกคอกอยู่แถวแถวนี้นะผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้รับชมครับผม ไหนเอ่ยนี่นี่นี่ครับผมนี่ครับผม เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่เอ่ย แสงมันจ้าผมเนี่ย เป็นลูกคอกนะผมเนี่ย อ่า ลูกคอกลูกคอกครับผม อ่ะไปฮะ หลังนี้เป็นไงครับผมหลังนี้หลังนี้นู่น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  นู่นนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับผมเดี๋ยวดู อะไรครับผมอะไรครับอะไรครับ อะไรครับไหนดูสิ นั่นแน่ ไอตัวแรงเหรอไอตัวแรงเหรอนี่นะครับผม ไหนเฮ้ยตัวไม่โตผมเนี่ย <laughs> นี่นะครับผม <laughs> อ่าแต้มสองแต้มสองโอ้โหดูดิผม <laughs> กินกลืนนี่ครับผมเนี่ย ตัวไม่โตผมกินกลืนกินกลืนนี่ฮะไปฮะ ไปฮะ เป็นยังไงนะครับผม หลังนี้เอ้าหลังนี้ก็โดนนี่เอ้า นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอ้าผมก็เดินเลยนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้วยกันเลยเดี๋ยวดูด้วยกันเลย ครับผมนี่ฮะนี่ฮะนี่ครับนี่ครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไหนไหน ไหน เอ๊ ดูสิดูสินั่นนี่นี่ มีดิ้นมีดิ้นครับผมนี่ครับอ้าวโอ้โหพอเลยผมกินกลืนอีกแล้วครับผมเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ครับผม กินกลืนเนี่ยครับผมเนี่ย ตัวน้อยกินกลืนนะผม ไป ไปกันต่อไปกันต่อ เอ้าสามแต้มสามแต้มแล้วครับผมสามแต้มสามแต้มนี่ฮะ สามแต้มแล้วผมไปฮะ ดูหลังหน้าครับผมหลังหน้าหยวบๆผมเนาะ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  เนาะเนาะเนาะ เนาะเนาะเนาะ เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้วยกันนะผมโหตรงช่องน้ำไหลพอดีเลยผมนี่ฮะนี่ครับผม เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวดูด้วยผมเดี๋ยวดูฮะ ดูครับผมดูครับดูครับดูครับ มาแล้วนะผมสามตัวแล้วผมเดี๋ยวดูแต้มนี้ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวดูดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห เออแรงแรงด้วยแรงด้วยแรงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้แต้มนี้ใหญ่ครับผมเนี่ยฮะ นี่ฮะ ฮึบโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนโอ้เดี๋ยวหลุดแล้วผมไม่ได้ครับผมเนี่ย นี่ครับผม นี่ฮะ เอาแต้มสี่แต้มสี่ใหญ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 ่ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะผม แถวนี้เป็นไงครับผม หลังนี้เป็นไงฮะ หลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้เงียบๆโอ้โหสายกระเด็นขึ้นบนเลยผมไปฮะ หลังนี้อุ้ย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  อุ้ย อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูดิ นู่นน่ะนู่นน่ะน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ เดี๋ยวดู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 ผมเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูด้วยกันนะผมเดี๋ยวดูด้วยกันนะอะไรครับผมอะไรครับ เดี๋ยวดูนะผมอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะดูดิ เดี๋ยว นู่นน่ะนู่นน่ะเอา นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 โอ้โห นี่ผมอุ้ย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 นี่ครับผมเอ้ยอุ้ยปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่นี่ครับผม อุ้ย นี่นะครับนี่นะโอ้นี่ครับผมนี่ครับผม เอ้ย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน อุ้ยแต้มห้าแต้มห้านะครับผม โหวันนี้มีแต่ไซส์เป้งๆครับผมวันนี้ไม่มีไซส์เล็กครับผมวันนี้ไซส์ใหญ่ๆครับผม <laughs> ไปครับไปครับไปครับ หลังต่อไปกัน โอ้ฝั่งนี้ ปลาเดินกันดีเอ้านี่ก็ยวบอีก นี่ฮะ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  นี่ฮะนี่ฮะ เอ้าโอ้โหโอ้โห อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกินกันอะไรขนาดนี้อุ้ยเอาเอา เอาละเอาละ เอาดูกันเลยท่านผู้ชมผมดูกันเลย โอ้ยอะไรครับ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  เดี๋ยวเราดูเอาอุ้ยปลาช่อนปลาช่อนเอ้ย แรงแรงเฮ้ย โอ้โหผมปัก แน่นจัดแน่นจัดแน่นจัด นี่นะผมเอ้ย อุ้ยสุดยอดอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับผม เอาละเอาละเอาละ มาครับผมมาแล้ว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  อืม ฮึบอืม นี่ครับผม <laughs> โอ้โหแต้มหกแต้มหกครับผม เอ้า ไปผม ยัง หมดหรือยังหมดหรือยัง ดูนี่หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายเปล่านะผมนะ อ่าหลังนี้ หลังหลังสุดท้ายมั้งเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับผม อ่าหมดครับผมหลังสุดท้ายพอดีครับผม โอเคโอเคโอเค ใช่ไหมใช่ดิโอเคครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปสู่ปลาครับผม กลับมาแล้วนะผมเนี่ย ถึงที่พอดีผมกลับมา ไฟหมดแล้วผมเนี่ยอ่าค่ำคืนนี้ผมหกตัวครับผมเนี่ย ปลาช่อนกี่ตัวครับผมเดี๋ยวดูฮะปลาช่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าผม ปลาช่อนห้าตัวปลาหมอหนึ่งตัวนะผมโอ้สวยงามผมอ่านี่นะครับผมค่ำคืนนี้นะฮะเอาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเช้าทีครับผมเดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะเอาเออเชื้อไฟเอาเก็บไว้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับผม <laughs> เอาเก็บไว้ก่อนนะผมเพราะว่าฝนมันตกผมเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวหายากผมช่วงนี้นะครับผมอ่ะโอเคผมเดี๋ยว เรามาดูกันตอนเช้าอีกทีนะครับผม โอเคผม สวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงเช้านะครับผมก็ผมพามายามเบ็ดนะผมอยู่ฝั่งนี้ครับผมก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงอันนี้นะ ก็เมื่อคืนเมื่อวานนี้ผมมาลงอยู่นี่นะผมอยู่สามสิบหลังผมเมื่อคืนนี้ก็ได้ประมาณหกเจ็ดตัวครับผมก็พอได้กินนะครับผมเดี๋ยวเช้าเราไปลุ้นด้วยกันเลยครับผมก็ดูครับผมเนี่ยฝนตกทุกวันผมเปียกหมดเลยผมเมื่อคืนผมก็ก่อไฟอยู่นี่ครับผมก็กะว่าฝนมันจะตกนี่ก็มีเขานะผมก็ผมก็กะว่าเดี๋ยวมันก็จะตกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ตามสไตล์นะผมเขาจะตกตอนช่วงบ่ายนะผมอ่ะไปครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผมว่าจะมีปลาบ้างไหมฮะ ดูนี่ครับผมเมื่อวานนี้ผมลงไว้ทางนี้นะผมเนี่ยยาวไปเลยจนเลยจนเลยกระหน่ำอีกนะแล้วก็ไปทางนู้นนะผมเนี่ย ไปจนเกือบถึงบ้านแล้วแล้วก็วนมานี่หน่อยนึงครับผม ไปเช้าเราไปดูด้วยกันครับผมจะมีสักกี่ตัวนะไปกันเลยครับผม หลังแรก หลังแรกเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ผมทำหลุดนะผมเมื่อคืนนี้โอ้โห เอ้า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยท่านผู้ชมผม เมื่อคืนนี้ทำหลุดเช้ามาแหลกๆอีกแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมองเห็นไหมครับ โอ้นี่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 ครับผมไหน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 ผมลองดิ เห็นไหมเอ่ย โอ้อุ้ยนี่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 ครับผมนี่ครับผมโอ้ย มีตัวมีตัวมีตัวปลาอะไรครับผมอุ้ยปลาดุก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 อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนนะ ไหนเราดูด้วยกันก่อนครับผม มีแต้มโอ้โหแต้มใหญ่ขนาดไหนนะผมโอ้แต่ใหญ่ครับผมแต่ใหญ่โอ้ยนี่ครับผมโอ้โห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  นี่ฮะนี่ฮะ โอ้โห อืมโอ้โหนี่ครับผมนี่ครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมครับเนี่ย ฮึบฮึบนี่เรียบร้อยโอ้ย ฮึนี่ครับผมโอ้ยแต้มแรกแต้มแรกโอ้ยอย่างใหญ่ครับผมตัวนี้ครึ่งโลครึ่งโลมีแต่ครึ่งโลฝาผมเนี่ยอ่ะ ไปเลยไปเลยแต้มแรกผม ใส่กระชังก่อนเลยฮะแต้มแรกเช้านี้นะผม อ่ะ มีแต้มมีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้วครับอืม ปลดเลยครับผมปลดเลยเอาละเรียบร้อยอย่างนี้ อืม โอ้โห เมื่อคืนนี้พลาดนะผม <laughs> มันติดหมิ่นนะผมเมื่อคืนนี้ฮะมันเลยหลุดได้ครับผมอ่ะไปฮะ เป็นยังไงกันบ้างจะมีไม่เอ่ย ก็จะมีอยู่หลังเนี่ยฮะ เรียงเรียงกันไปเรื่อยๆเลยครับผม หลังนี้หลังนี้อุ้ยหลังนี้ก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมผมเห็นไหมครับ อุ้ยแลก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  เอาอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู <laughs> เอาเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันเลยครับผมเนี่ย อะไรครับ โอ้ดิ้นเข้าไปนู่นโอ้โหนู่นนู่นนู่นอะไรอะไรอุ้ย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  เดี๋ยวโอ้โหนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ฮ่าอืม โอ้ดิ้นโอ้โหยังขนาดถึงเช้าแล้วผมยังแรงอยู่เลยนะผมเนี้ยโอ้โหดูว่าพัน พันต้นข้าวนะผมเนี้ย มามาฮึบนี่เรียบร้อยผมอ่า อ่าแต้มสองแต้มสองครับผมโอ้โหอย่างสวยงามสวยงามอ่ามาแล้วนะผมโอ้โหนี่ครับผมแต้มที่สองแต้มที่สองเช้านี้ครับผม สวยงามสวยงามอย่างนี้สวยงามแน่นอน อ่า ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ครับผม เอาละเรียบร้อยไปฮะ หลังนี้หลังนี้เฮ้ยยังไงเนี่ย อะไรครับผม โอ้ท่านผู้ชมดูครับผม ผ่าน ข้าวไอ้ข้าถ้าข้าวดิ้นดิ้นอย่างนี้ถ้าข้าวแหลกเลยล้มๆอย่างนี้นี่เดี๋ยวลุ้นเลยอย่างนี้ จะมีตัวหรือเปล่าอ่าโอเคผมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะ ถ้ามีไม่มีนะฮะ ยังไงผมมีตัวมาเอ้ามีนี่ไง นี่ไง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ นี่นะโอ้โหโอ้โหนั่นนั่นฮะฮะ ฮะขนาดถึงเช้าแล้วผมจะโอ้โหเนาะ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  เนาะ มา โอ้โหยังแรงยังแรง มาผมเรียบร้อย เรียบโอ้โห นี่ครับผมอ้าว แต้มนี้ คืนถึงไหนครับผมนี่ฮะโอ้ <laughs> คืน โอ้โหลึกด้วย โอ้ ปลดไม่ได้ครับผมเดี๋ยว ผมแกะหัวเบ็ดเลยครับผมเนี่ยอ่ะเรียบร้อยครับผม ปลดไปเลยอย่างนี้เลยครับผมง่ายดีฮะ ไปครับผมไปดูกันต่อ มาครับมาครับหลังนี้เป็นไงผมเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปนะผมเนี่ยหลังนี้ หลังนี้เป็นไงครับผมไม่อยู่ครับผมรูรอยดิ้นนะผมนะโอ้ กินหลุดครับผมกินหลุดกินหลุด ไปครับ หลังนี้เป็นไงครับผม หลังนี้ก็หลุดครับผมนี่ฮะ ใช่ไหมเอ่ยลองดูนะหลุดครับผมไปต่อฮะ ดูหลังตรงขนำเฮ้ยแต่หลังตรงขนำคันเปียกคันเปียก <laughs> นี่ครับผมตรงขนำนะครับผมเนี่ยฮะตรงขนำอีกหลังนึงครับผมคันเปียกคันเปียกเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับเอ้าปลายคันเปียก เอ้า นี่ครับผม <laughs> โอ้โห เดี๋ยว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 ผมถ่ายรับชมฮะ นี่ครับผม โอ้ แม่ลูกคอกครับผมเอ้าเดี๋ยวผมปลดปล่อยครับผมเนี่ยฮะ เห็นไหมครับท่านท่านผู้ชมครับผม นี่นะฮะ โอ้ลูกมารออยู่นี่ครับผมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปล่อยฮะโอ้แล้วทำไมตัวนิดเดียวเองนะผมเนี่ยฮะตัวแม่มันตัวนิดเดียวนะผมมันมีลูกแล้วนะผมเนี่ย ตัวแม่มันตัว อืมตัวเท่าไหร่ตัวเท่านิดเดียวเองครับผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับ อ่านี่นะครับผม อ่า โอ้มาเขามารอแม่ครับผมเนี่ยโอ้โหดูด้วยผมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรแล้วเขาปล่อยครับผมฮึบ เอาละมาฮึบ โหกินทางไหนเนี่ย ปลดได้ไหมครับเนี่ย ต้องปลดให้ได้นะผม อ่ะเดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะครับผม อ่านี่นะครับผมเนี่ยฮะผมปลดเรียบร้อยแล้วผมเนี่ยฮะก็โอ้โหพอจะปลดได้ก็ต้องค่อยๆครับผมเดี๋ยวเขาจะเจ็บเยอะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยด้วยกันนะผม ก็เนี่ยฮะดูนะครับผมปลาแม่ลูกคอกของผมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับนี่ตัวเล็กนะผมนี่ฮะมีลูกแล้วผมดูนะฮะดูลูกก็ผมมารอมามารออยู่ทางนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้รับชมใกล้ๆนะผม นี่นะครับผมลูกเขามาอยู่นี่นะผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยแม่เขาเลยนะผมเนี่ยให้เขาไปหาลูกเขาเลยนะไปครับผมอ่ะเรียบร้อยครับผมนะฮะเขาไปอยู่กับลูกครับผมเนี่ยลูกเขาอยู่นี่แล้วฮะ อ่ะ โอเค ไปเราไปกันต่อครับผม ก็ถ้าผมเจอแบบนี้นี่ผมผมก็จะปล่อยตลอดครับผมก็คือว่าปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกครับผมนี่ฮะตรงนี้ลูกเขาก็ ถ้าตอนเขาโตมาก็ไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยแล้วผมนี่ฮะที่เขาจะรอดออกมานะผมก็เราก็เอาไว้กินหาเอาไว้หากินทีหลังครับผมถ้ากินแม่เขาตัวหนึ่งลูกเขาก็ตายหมดนะครับผม อ่ะโอเคไปกันต่อฮะ ก็มากันเลยนะ หลังจากปล่อยแม่ลูกคอกไปแล้วนะผมหลังนี้แลดิ้นแหลกๆครับผมอยู่ไม่เอ่ย นะฮะ หูหลุดครับผมนี่ฮะ ไม่อยู่ไม่อยู่ครับผม ปลากินกันแทบทุกหลังนะผมนี่ฮะ แต่ไม่อยู่ครับผม ไม่เป็นไรอะไม่อยู่ก็ไม่เอาเอาเอาแต่เฉพาะตัวตัวตัวที่อยู่พอนะ มาผม หุยนู่นโอ้โหโอ้โหนี่ครับผมท่านผู้ชมครับผม เอา ชัดเจนนะผมเห็นไหมฮะ ไหลไปไหลแล้ว เอาโอเคมามาเดี๋ยวเอาด้วยกันนะ เอาเดี๋ยวเรามาดูเลยผมโอ้โห ตายไหมครับเนี่ยฮะ โอ้โห ยัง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 ครับผมโอ้โหดูดูพัน สุดๆครับผมโอ้โหนั่นนะดิ้นยังดิ้นอยู่เลยครับผม พันอีกท่าไหนเนี่ย เอ้ย แหมดิ้นดีซะด้วยครับผมเนี่ยเอามาละมาละ โอ้โหพันนี่ครับผมโอ้โห อ้าว โอ้โหขนาดนี้ก็ผัดผมนี่ฮะ มันไอ้นี่ไม่ได้ผมมันปลดไม่ได้ผมเนี่ยกินกลืนลงไปเลยครับผมเนี่ย อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยอ่าปลาไหลอีกแต้มเลยนะผมอ่ะไปฮะ ผมปลดสายเบ็ด ผมปลดสายเบ็ดจากไอ้นี่นะผมจากคันเบ็ดแล้วนะผมเนี่ยอ่า โอ้แต้มที่เท่าไหร่ครับเนี่ย แต้มที่สี่ครับผมอันนี้โอ้ สวยงามสวยงามอย่างนี้ แต้มที่สี่แล้วครับผมไปฮะเหลือคันเบ็ดอยู่อีกไม่กี่คันแล้วนะผมมาเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะผม นี่ก็ไม่โดนนะผมนี่ฮะเงียบครับผมไปดูหลังหัวมุมครับผมแล้วก็ หมดเลยนะครับผม นะฮะ หมดแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปปลาเลยนะผม นี่นะผม หลังนี้นี่ครับผม หลังนี้ก็โหดึงสายครับผมนี่ฮะ อ่าไม่อยู่ไม่อยู่ครับผมถ้าอยู่แจ๋วเลยครับผมอ่ะโอเคผมมาเดี๋ยวเราสรุปปลา วันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมวันนี้มีกี่ตัวผมเนี่ย มีปลาดุกหนึ่งตัวนะผม แหมผมก็อยากจะให้เห็นด้วยด้วยนะครับผมเออแต่ถ้าดูกันกันมาด้วยกันก็เห็นอยู่แล้วนะครับผม ก็มีปลาดุกหนึ่งตัวผมปลาช่อนสองตัวแล้วก็ปลาไหลหนึ่งตัวนะผมอ่า <laughs> ค่ำคืนนี้ก็ยังหมานอยู่นะผม อ่ะโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม